ที่เล่นคนเดียวมาใช่ไหม Single Player อะ สวัสดีครับอยู่เรา NooB StuDIO วันนี้อยู่ผมทีมแล้วก็
ว่า
วันนี้อยู่กับในเกม Minecraft และในแมปอะไรครับคุณวา
อะไรสักอย่างนึงอะ
โอ้สัตว์ Haunted Palace ใช่ไหมน่าชื่อแมปแบบนี้แหละ แมปนี้เป็นแมปแนวอะไรครับ คุณเป็นคนโหลดมาคุณต้องรู้ไอ้ส้นตีน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
งั้นเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง กด before playing ก่อนที่จะเล่นเล่น ไอ้นี่ก็คือ คันโยกและประโยชน์ โอเครับประโยชน์จริง เรามาดูกฎกันเลย กฎ ห้ามใช้คำสั่ง Adventure Mode เฉพาะ Adventure Mode เท่านั้น ใช้หูฟังเพื่ออรรถรส เพื่อได้ได้ฟีลที่ดีมากที่สุดมันถ้าเกิดแปลประมาณเนี้ย แค่เนี้ยกด ก่อนที่จะเล่น Set brightness เต็ม เอเวอร์แปดสิบองศา Imported Make sure version ที่คุณเล่นคือ สิบหก หนึ่งจุดสิบหก แล้วเกม โอ้ย อะไรเนี่ย เอาเอา เอากดทำไมซ้ำไม่วะ Set brightness max Make sure หนึ่งจุดหก version โอเค พอแล้วสัตว์เยอะ เต็มหน้าจอก็แล้ววะ เด็ดแม่งเลยสัตว์ เอ้า loading เหรอ เอ้า loading มาแล้วมาแล้ว เอ้ย ระวัง ระวังอะไร เดี๋ยวระวังอะไร เมื่อกี้ เสร็จแล้ว เมื่อกี้มันระวังอะไรอ่ะ โอ้ย นอนแม่ง
ระวังผีมั้ง
กูนอนแล้ว นี่ไง มืด ไป มึงนำเลย มันควรจะไม่กลายเป็นซีรีส์
ทีเด็ดให้ แต่ตากล้องก็เดินนำดิทีเด็ด
ก็หวังว่ามันคงจะไม่กลายเป็นซีรีส์ของผู้ทำลายแมปนะ โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ ประตูด้านหลังคืออะไร เดี๋ยวไปดิ ห้องศูนย์ศูนย์สองเปิดไม่ได้ มันน่ากลัวซะเหลือเกิน ควย what the f- what the fuck what the f- เมื่อกี้เห็นไหม what the f- มีอะไร shotgun เหรอ โอ้ยไอ้วา ไอ้วาดูกุญแจดิ เหี้ย กุญแจเข้าบ้าน เดี๋ยวผมจะปรับแสงให้คนดูนะครับ เพราะมันมืดแบบนี้มันมืดมาก
เรียนน้ำดีแต่กล้องไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ แป๊บ รู้ไหมว่าถ้าเกิดพี่กูมาตอนเนี้ย
ฉีดน้ำ
การอัดคลิปจะล่มไอ้วารู้ไหมถ้าเกิดพี่กูมาตอนนี้อากาศการอัดคลิปจะล่มทันทีเลย จะกลายเป็นไม่มีคลิป
ฉีดไปดิน้ำดิ
แล้วก็เซาซีจังก็ได้ก็ได้ซีจังเอ้ยไม่มีอะไรอ่ะ จะหันหลังเดิน
ไอเดดเอ้ย
ดูไหม
เอ้ยเหี้ย
โอ้โอ้ติดติดอะไรอ่ะติดอ้วก
ที่เดชมึงเห็นไหมเมื่อกี้
ไม่เห็น
คอยเหอะ
ให้บอกตากล้องให้วิ่งนำ
ขอกินยาแล้ว
เอ้ยใช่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 
แป๊บนึงขอกินยา
ห้องศูนย์ศูนย์สองคีย์ไป
อะไร ก็มึงกระโดดอย่างนั้นมันจะ เห็นผีไง
I will kill you then I eat ห้าห้า
อ่ะ
นี่มึงใช้คำสั่งเหรอวะเขาบอกห้ามใช้คำสั่งนะรู้เปล่า
แต่แต่กูเดินช้ามากเลยรู้ปะ
ไอ้ซ่ะ
ที่เดชเดินดีๆโห
อะไร เกมมันมีให้วิ่งไม่ต้องวิ่ง
เดินดีๆดิ คุณแจเข้าบ้านเลย
รู้อะไรไหมวะ เออ ไฟแฮมเมอร์หาค้อนให้เจอ เจออย่างค้อน
พี่เดชแล้วคอร์สแล้วแค่นั้น ดึงเข้าไปเลย
กูหลับตาวิ่งอืม ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย unlock อ่ะปลดปลดล็อกเฉยประตูหายว่ะ อืม
ก็จะคิดก็เปิดกุญแจไงทีที
อืม นอนไม่ว่านอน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  เชื่อกู
เชี่ยอะไรเนี่ย ไหน hammer ไม่เห็นมีอะไรอะ
ไหนเจ๊ยัง hammer
แล้ว hammer
อะไรเนี่ย
ทุบไปเลยอ่าแตกไปแล้วทีเด็ด
มากูตามมาอยู่ ห้องไหนก่อนครับว่ามา
ไปเลย
ไม่ติด
เปิดไม่ได้
ไม่ติด ไม่ติด ติด ไม่ติด
นำ
วิ่งเข้าไปแล้ว วิ่งเข้าไปแล้วนับหนึ่งสองสามปุ๊บ
ทีเด็ดที่ไหนเนี่ย
เอาเอาแล้วเพิ่งไปไหนอ่ะ เอา
เด็ด
เอาว้ามาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอเดดเลย
กูอยู่ด้านหลังมึงเนี่ย อืม เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ย เวทเดอะบอททอน เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดอะไรนะ เอ้า
อะไรอ่ะ
Thanks for playing Original game by
เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ
Create of Gamer Boy Channel You can creative mode เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดิ คุณสามารถ Creative Mode เอ็กซ์ ดี คุย With Report Bug บายเบย
แค่จบแล้วเหรอ
Map by Last Warning อืม เฮ้ย บอกเลยว่าไม่รู้เรื่องที่อะไรเลย กับแมปเจ็ดนาทีสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราช่องNooB
ทีเด็ด
StuDIOด้วยครับ อะไรอีกอะ
จบได้ไหม
เอ้า ก็มันมีแค่เนี้ย
ข้อดีซี่เลย
เออ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราช่องNooB StuDIOเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับแต่วันนี้ก็แบบอะไรก็ไม่รู้ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ โชคดี เดินคอมาดิ
ขอหายไปแล้วเอานมไป
Emergency Bedroom อะ Power Power สอง เฮ้ย แจ Power สอง และสำหรับที่ขอจบไว้เพียงนี้ก็บ๊ายบายครับ โชคดี